สวัสดีครับบังเอียดรถบ้านครับ วันนี้มีรถมารีวิวหนึ่งคันนะ Altis หนึ่งจุดแปด จี รอบที่แล้วเป็น หนึ่งจุดหก ลูกค้าถามหา หนึ่งจุดแปด มี หนึ่งจุดแปด สีบรอนซ์เงิน ลูกค้าถามหาสีทอง มี หนึ่งจุดแปด บอกกินน้ำมันอยากได้ หนึ่งจุดหก มี หนึ่งจุดหก อยากได้ตัวท็อป แล้วแต่จะเลือกนะครับ วันนี้ตัวท็อปสุด หนึ่งจุดแปด จี วี เอส ซี จดทะเบียนในปี สองพันสอง มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยติดแก๊ส มารับชมสภาพกันครับ สวัสดีครับ มารับชมสภาพ Toyota Corolla Altis คันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นโฉม Generation ที่ เก้า นะ หรือภาษาบ้านๆเรียกกันว่า Altis โฉมหน้าหมูนะครับ คันนี้มากับตัวท็อปสุดนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด จี วี เอส ซี นะ จดทะเบียนในปี สองพันสอง ครับ ฟางเดิมเหมือนเดิมนะครับ คัดเข้ามาสวยๆนะครับ คันนี้ประวัติดีมือเดียวป้ายแดงนะ น็อตไม่กระดิกเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ นะห่างหายไปนานนะสำหรับรุ่นนี้นะ ประมาณสักสามสัปดาห์ได้นะครับ หลังจากที่ผมขายตัว หนึ่งจุดหก นะ ได้เอา หนึ่งจุดหก Minor Change มารีวิวนะ คันนั้นก็ ก็อยู่หลายวันนะครับนะ ลูกค้าก็อยากได้เป็นตัวท็อปนะ แต่ก็สุดท้ายก็เจอเนื้อคู่ประตูถัดไปนะ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดหก ของเรานะ ได้พบประตูสวรรค์เรียบร้อยนะครับ ได้ไปอยู่กับเนื้อคู่นะครับ ที่เหมาะสมจริงๆนะครับผมนะอ่ะวันนี้มาเป็น หนึ่งจุดแปด นะ คันนี้ได้มาสัก สี่ห้า วันแล้วนะครับนะ เก็บงานเช็คระบบเรียบร้อยนะนะครับผมนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะ สวยใสนะครับ ทะเบียนตรงปีนะครับวแหวนงองูวงสามเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับคันนี้ทางเราเนี่ยก็ทำการคัดรถนะครับ เข้ามาให้ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บงานเท่าที่เราจะทำให้ลูกค้าได้นะครับ ในจุดหลักๆที่มันหนักหนานะครับ ที่ลูกค้านำไปใช้งานจริงๆนะครับผมนะ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ ส่วนควบต่างๆนะ เรารายงานตามตรงแบบนี้นะครับ อันนี้บางอันเราก็ทำนะครับ บางอันเราก็ยังไม่ได้เก็บให้ลูกค้านะ สุดแล้วแต่ลูกค้าจะไปทำเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับนะ มันก็ไม่ได้ต้องเสียงบประมาณอะไรที่มากมายสักเท่าไหร่แล้วนะครับผม โดยรวมเนี่ยเครื่องเกียร์นะครับ ช่วงล่างนะ บอดี้เนี่ยสามารถคันนี้สามารถใช้งานได้เลย สีสวยรอบคันนะครับ นะครับ สีสวยรอบคันนะ เนี่ยโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟแท้นะครับ พร้อมสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ สวยงามนะ เป็นโคมไฟแท้และยังติดใช้งานได้ครบหมดนะครับ กระจังหน้าตัวท็อปเป็นกระจังหน้าแนวตั้งแบบนี้นะ ยังสวยใสนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้ายังสวยงามอยู่นะครับ กันชนหน้าแนบสนิทนะครับ ไฟหน้าจากด้านขวาเลยครับ มีไอ้น้ำเล็กน้อยนะ เดี๋ยวจะเอาไปทำให้นะครับ อันนี้นะ เนี่ยเวลาล้างรถมันจะมีไอ้น้ำเข้านะ อันนี้เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ ผมมีสปอตไลท์ด้านล่างนะนะครับ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ เราถ่ายแล้วเราจะแก้ไขให้นะครับผม ด้านข้างของรถนะครับ เส้นสายยังสวยงามนะครับ คิ้วด้านข้างแนบสนิทนะ ตรงเป็นเส้นตรงกันหมดนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ แนบสนิทสวยงามนะครับ ติดตามมาจากโรงงานนะ รถมีตำหนิเป็นลักยิ้มนะ นี่นะ นี่เราชี้ให้ดูแบบนี้นะ นี่ ลักยิ้มเล็กน้อยครับหนูนอนอ่อโดนเปิดประตูกระแทกแบบนี้นะครับ อ่า มือเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ นะคันนี้โดยได้มาเป็นตัวท็อปเลย หนึ่งจุดแปด G VSC น่าใช้มากนะ นะครับ ออปชั่นก็ให้มาพอสมควรนะสำหรับรุ่นนี้นะ นะครับ รถเนี่ย คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามพร้อมใช้และดูดีเลยนะครับ ขับขี่บนท้องถนนเนี่ยก็ยังไม่ดู เชยสักเท่าไหร่นะนะมันมันก็คงทรงลุงอะนะ คนอื่นเห็นก็คงแก่ๆแต่ผมชอบนะ เอาติดส่วนตัวก็ใช้อยู่ด้วยนะรุ่นนี้นะ นะครับผมเป็นรถส่วนตัวด้วยนะครับอ่ะไฟท้ายสวยใสเลยเป็นไฟแท้นะครับนะสวยใสเลย นะครับโลโก้ Corolla Altis นะยังเงางามนะครับยังสวยและอยู่ในตำแหน่งที่เดิมครับด้านล่างจะเป็นโลโก้ วี เอส ซี นะครับผมยังอยู่ตำแหน่งที่เดิมแล้วก็ยังเงางามสวยงามอยู่ครับ ฟิล์มด้านหลังนะครับเป็นสีโครเมียมพร้อมโลโก้นะครับสวยงามนะ ถัดมาด้านซ้ายนะครับโลโก้ หนึ่งจุดแปด จี บี วี ที ไอ นะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วยังสวยงามเป็นสีโครเมียมสวยงามจากโรงงานเลยนะครับ ไฟท้ายด้านซ้ายนะครับพร้อมไฟถอยหลังนะ นี่ครับไฟท้ายยังสวยๆแล้วเป็นไฟแท้นะอัลติสรุ่นนี้มีไฟถอยข้างเดียวคือข้างซ้ายนะเนี่ย ไฟถอยหลังนะ ข้างนี้ไม่ใช่นะ ข้างนี้เป็นไฟอ่าตัดหมอก หลังนะครับไม่ใช่ไฟถอยหลังนะ บางคนบอกว่าไฟถอยหลังขาดไม่ใช่มีข้างเดียวออกมาจากโรงงานนะ ข้างขวาจะเป็นตัดหมอกนะครับซึ่งเปิดผ่านไฟหน้าเท่านั้นนะ ด้านซ้ายจะเป็นไฟถอยนะมีดวงเดียวนะนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับก็ยังสวยงามนะเส้นสายวิ่งตรง กันหมดนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆเบาๆใดๆทั้งสิ้นนะครับรับประกันในสัญญาซื้อขายให้นะครับผม นะรถก็เกิดอุบัติเหตุนะเส้นเนี้ย มันจะวิ่งไปชนด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะไม่ตรงกันเลย ดูเส้นอันนี้เนี่ยตรงเป๊ะนะครับผมแล้วคิ้วเนี่ยก็จะไม่ตรงกับประตูหน้านะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับนี่คันนี้คิ้วตรงแนบสนิทหมดนะครับสเกิร์ตด้านข้างสวยงามนะครับผม และและใช้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆเราการันตีให้เรียบร้อยนะนะในสัญญาซื้อขายนะครับนี่เส้นข้างรถคมๆแบบนี้เลยดิ รถบางๆเลยนะ นะครับผมขอบกระจกด้านหน้านะครับพร้อมกระจก บังลมหน้าเป็นกระจก เดิมจากโรงงานด้วยนะครับ เนี่ยไม่โฟกัสเนาะ เป็นกระจกโตต้านะกระจกเดิมโรงงานนะครับป้ายภาษีคือสี่มกราคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับก็อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับผมยังทันเวลาในการโอนกรรมสิทธิ์อยู่นะครับขอบกระจกเส้นโครเมียมยังสวยงามอยู่นะครับขอบกระจกด้านบนไม่มีผุใดๆทั้งสิ้นนะครับสีบนหลังคาสวยงาม พร้อมใช้งานได้เลยครับกระจกเดิมทุกบานนะกระจกเนี่ยเป็นโตต้านะ โฟกัสยังเนี่ย ทุกบานเลยนะ นะด้านนอกสวยงามนะครับ เดิมบางอย่างที่รายงานไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมชมภายในกันครับ มารับชมภายในกันครับ เริ่มจากแผงประตูนะคันนี้แผงประตูเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ เป็นสีเบจแบบนี้นะ ตัดด้วย อ่า ที่ครอบกระจกเป็นลายไม้แบบนี้นะ อันนี้มีถลอกบ้างนะ รายงานตามตรงนะ มีตำหนิบ้างนะครับ เนื่องจากเวลาเราเท้าแขนเนี่ย เหงื่อไปกัดนะ แต่ก็เปลี่ยนได้นะครับผมนะ เดี๋ยว ถ้าลูกค้าอยากให้เปลี่ยนยังไงจะโทรมาคุยนะครับ กระจกไฟฟ้าได้มาสี่บานนะ พร้อม ระบบออโต้หนึ่งบานนะระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ มือเปิดมือเปิดด้านในเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับตัวประตูอยู่ด้านในนะ มี tweeter เฉพาะตัวท็อปนะครับหนึ่งอันคู่หนึ่งคู่หน้านะอยู่ตรงนี้นะ ตัว หนึ่งจุดหก ไม่มีนะนะ คนที่หัดได้มาดู หนึ่งจุดหก ก็จะน้อยใจว่าออปชั่นไม่ครบอะไรแบบนะ นะจ๊ะ อ่ะเบาะคู่หน้าเบาะหน้านั่งด้านหน้านะครับ เบาะข้างคนขับนะครับ เป็นเบาะที่ถูกใช้งานที่สุดนะครับ อันนี้รายงานตามตรงว่าเบาะเราทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะ หรือเปล่า ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับได้มาเป็นสีครีม มาจากโรงงานแบบนี้นะ แล้วก็ที่เท้าแขนยังอยู่ดีสวยงามอยู่นะครับ แป้นเกียร์ตัวท็อปจะเป็นแป้นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้นะ พร้อมหัวเกียร์หนังเย็บแบบนี้นะครับ พร้อมตัดลายไม้แบบนี้นะ คันนี้เนี่ย เกียร์นี่ใช้ได้ด้วยเป็นไง นะใช้ได้ด้วย แต่ว่าต้องเบาเอามือนะลูกค้านะ ถ้าเกิดใช้เนี่ย อย่าไปปึ้งปังกับมันนะ หักนะ แล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งนี่เลยนะ นะเบาๆนะถือใช้ให้ดีนะอย่าไปใช้มันนะครับ อันนี้เป็นที่ที่เขี่ยบุหรี่ด้านล่างนะครับนะสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ช่องอ่าเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะ ที่จุดบุหรี่เดี๋ยวผมมีให้นะ ผมมีเยอะนะ นะครับ สวิตช์ต่างๆ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ต่างๆยังอยู่ครบและยังใช้งานได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างครับ แผงประตูทางด้านหลังนะครับ แต่รอกล้องแป๊บหนึ่งแผงประตูด้านหลังก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ลายไม้ด้านหลังสวยงามเลยนะอย่างที่บอกนะเวลาคนขับนั่งขับก็จะเท้าแขนเนี้ยนะเหงื่อก็จะกินเข้ามาหน่อยกล้อง ก็จะก็จะกัดเป็นธรรมดานะมันก็อยู่ที่อายุของมันนะ หนังยังสวยนะครับมือเปิดโครเมียมก็ยังสวยงามอยู่นะครับหนังโดยรอบก็ยังสวยไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนเบาะหลัง นะครับก็ได้มาเป็นเบาะหนังเช่นกันสีเบจเหมือนกันก็อยู่ในสภาพที่สวยงามไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับมีหมอนพิงหัวด้วยนะครับ มีหมอนพิงหัวในตัวหลังด้วยแล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ย หนึ่งจุดแปด จะเป็นเบาะที่ พับได้หกสิบ สี่สิบนะครับมานี้เป็นสี่สิบแล้วเป็นหกสิบนะ ที่เท้าแขนมีกดเด้งลายไม้แบบนี้นะมีที่วางแก้วแบบนี้ด้วยนะ นี่นะครับแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็พับเก็บเข้าไปแล้วก็มีม่านหลังนี่ เฉพาะตัว หนึ่งจุดแปด เช่นกันมีม่านหลังแต่ไม่ใช่ม่านไฟฟ้านะ ก็จะเป็นม่านเกี่ยวมือดึงแบบนี้นะครับถ้าขยับขึ้นไปเป็นอ่าแคมรี่นะครับก็จะเป็น ม่านไฟฟ้าแต่ว่า หนึ่งจุดแปด จี Altis เนี่ยจะเป็นมือดึงแบบนี้แล้วยังใช้งานได้ยังเด้งกลับได้อยู่ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมฝั่งนู้นกันบ้างครับผม อ่ะกล้องเดิมในฝั่งนู้นครับผม อ่ารับชมฝั่งนี้นะเดี๋ยวรอกล้องแป๊บนึงนะครับกล้องเดินช้านิดนึง นะครับ <laughs> วันนี้มีตัวช่วยนะอยากจะช่วยนะ อ่า นะครับผมอ่ะ แผงประตูทางด้านซ้ายนะครับ สวยงามเป็นหนังไม่มีฉีกขาดเหมือนกัน แล้วก็ลายไม้สวยงามไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับมือเปิดโครเมียมสวยงามมีแผงลำโพงด้านล่างก็ไม่มี การแตกหักใดๆนะครับพอมี tweeter ที่ข้างประตู นี่ตัวท็อปโดยเฉพาะตัวท็อปนะครับ ช่องแอร์ต่างๆก็ยังใช้งานอยู่สภาพที่ดีนะครับแล้วก็คอนโซลไม่มีพองนะส่วนมากอัลติสเนี่ยอย่างที่เคยรายงานไปตามคลิปที่แล้วนะเราไม่รู้ว่า เขาถอดล้างตู้แอร์หรือว่าตากแดดนะตรงนี้มันชอบพองโผล่ขึ้นมาแบบมือสอดเข้าไปได้เลยแต่คันนี้ก็ไม่มีพองนะอยู่สภาพที่สวยงามนะครับมีแอร์แบ็กข้างซ้ายด้วยตามมาดูเบาะนั่งกันบ้างครับ เบาะนั่งทางด้านซ้ายนะ ก็อยู่สภาพที่ดีสวยงามแล้วก็ไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับสีสันก็ยังสวยงามสะอาดสะอ้านอยู่นะมีรอยร้าวบ้างตามการใช้งานปกตินะครับไม่ถือว่าเยอะแยะนะไม่ต้องไปทำนะนะก็อยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นหนังเดิมมาจากโรงงานด้วยนะครับอ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ อ่าด้านหลัง เบาะหลังก็เช่นกันนะครับอยู่สภาพที่สวยงามมีหัวหมอนนะครับแล้วก็ เบาะข้างนี้สามารถพับได้หกสิบ นะครับวางข้าวของเนี่ยลื่นเข้ามาในรถได้นะบางคนชอบตกปลาหรือว่ามี ซื้อของซื้อไม้ม็อบอะไรเงี้ยให้คุณแม่บ้านอะไรเงี้ยนะครับยื่นเข้ามาในรถอะไรเงี้ยเออสบาย นะใช้งานได้นะครับเบาะหลังก็อยู่สภาพที่สวยงามแล้วก็พรมที่ตัดมาใหม่เข้ารูปห้าชิ้นหมดขูดครบหมดเลยครับแผงประตูสวยงามไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับลายไม้ก็ยังสวย มีตำหนิแค่ แผงสวิตช์ลายไม้แค่ข้างคนขับแค่บานเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา ทดลองระบบไฟฟ้าภายในกันครับผม อ่ามาเราชมการทดลองใช้กระจกไฟฟ้าด้านในกันนะครับมาชมด้านหน้านะครับประตูหน้าซ้ายนะ ขึ้นลงได้ปกตินะครับหลังซ้าย น่าขึ้นลงได้ลื่นๆนะครับขึ้นลงได้ลื่นๆนะเดี๋ยวมาชมกระจกไฟฟ้าทางด้านซ้ายกันครับ ซ้าย ขวา ลื่น โล่งนะใช้งานได้ทุกทิศนะครับและพร้อมกับมีระบบพับไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เปิดปิดได้ปกตินะครับช่องแอร์เขาก็อยู่ในสภาพที่สวยงามไม่มีแตกหักใดๆนะครับและ หนึ่งจุดแปด จะเป็นกระดุมสีเงินเงินแบบนี้มาให้นะ หนึ่งจุดหก จะเป็นทื่อๆสีน้ำตาลนะครับผมวิทยุ เดิมมาจากโรงงานเป็นสองดินแบบนี้แล้วก็มี ซี ดี Changer ใส่ได้หกแผ่นนะครับอันนี้ยังใช้งานได้นะวิทยุ
เอาไม้ไหม
เปิดติดซีดี ซีดีใช้งานได้หมดนะครับ test มาแล้วนะเสียงดีนะ
เอาคนละที่เหรอ อันนี้จังหวัดใช่ไหมจังหวัดสุโขทัย
ใช้งานได้นะครับ ปิดไปก่อนนะครับปุ่มต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยงาม แล้วกรอบแอร์เนี่ยสนิทแนบหมดเลยนะครับสวยงามทุกมุมนะครับลายไม้ตรงกลางเนี้ยยังอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ปุ่มยังกดง่ายๆอยู่ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายอยู่เป็นระบบเร่งเร่งใบพัดพัดลม นะปุ่มยังใช้งานได้ง่ายๆนะครับกระจกออโต้ นะ นี่ปุ่มยังใช้งานได้ครบหมดนะครับนะแผงตรงนี้เราก็รีวิวไปแล้วนะครับ เนี่ยเปิดเบาๆนะเวลาใช้งานก็เปิดเบาๆนิดนึงนะครับเบามือนิดนึงนะมันจะมันมันมันบอบบางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเดี๋ยวเราใส่ให้นะครับมันมีที่จุดบุหรี่นะที่ชาร์จไฟ สามารถใช้งานได้อยู่นะครับปุ่ม ดี เอส ซี อี ที อี ซี ที ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสามารถที่ใช้งานได้ครบระบบทุกอย่างนะครับแป้นเกียร์ครับที่สวยงาม อ่ามาถึงเรือนไมล์นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด จี เรือนไมล์สามสีนะแล้วก็คันนี้สามวิ่งมาเรือนไมล์คันนี้วิ่งมา ระยะทาง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะครับเราได้ไมล์นี้มาจาก ลูกค้าหรือเจ้าของเก่าเลยนะครับการันตีว่าเราไม่มีการกลับกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปลี่ยนสีให้ดูสามสีนะนี่สีขาวนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีต่อไปเป็นสีสีส้มนะครับ แล้วก็อีกสีนึงคือสีน้ำเงิน นะไม่มีสามสีนะแล้วแต่ชอบนะเลือกใช้นะครับแต่สีขาวมันก็เวลาเราใช้งานจริงๆในเวลากลางคืนมันก็จะนวลตาสบายที่สุดแล้วแต่ก็หน้าปัดคันนี้ไม่มี ไฟใดๆติดเตือนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมีแต่ไฟน้ำมันนะน้ำมันจะหมด แล้วสวิตช์ด้านนี้นะครับ ก็เป็นสวิตช์ที่เฮลตี้นะครับแล้วก็กระจกปรับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นปัดหมอกหลังนะครับซึ่งเปิดผ่านไฟหน้าแล้วเรากดนี้มันจะฟรีๆได้เหมือนเหมือนสวิตช์เสียเนี่ยแต่ถ้าเราเปิดไฟหน้าเนี่ย สวิตช์นี้ก็จะใช้ได้นะแล้วก็จะมีไฟโชว์ที่หน้าปัดนี่นะครับสีส้มนี่นะ เดี๋ยวเราปิดหน้าอันนี้นะ ดูกระจกข้างด้านคนขับกันบ้างครับเอาเปิด ปิดครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมด้านหลังเปิด ปิดนะใช้งานได้ลื่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกระจกมองข้างด้านขวากันบ้างนะครับขวา ซ้ายขึ้น ลงนะแล้วก็พับครับ อ่าสามารถสามารถใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับ นี่ครับใช้งานได้เลยระบบไฟฟ้าคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันต่อครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์กันนี้กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี สี่สูบเรียง อ่าสิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รหัส หนึ่ง แซด แซด เอฟ อี นะครับเดินทางด้วยน้ำมันรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับการันตี ว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ไม่มีอาการน้ำดันหรือควันไหลต่างๆนะครับไม่มีเครื่องหลวมใดๆทั้งสิ้นนะสามารถเดินทางไกลใช้งานได้เลยมารับชมบอดี้กันฝั่งนี้กันบ้างครับ น็อตแก้มต่างๆไม่มีขยับและมีรอยสีกันสนิม จากโรงงานมาแบบนี้นะครับยังอยู่นะจางๆหน่อยนะครับคานด้านหน้านะก็อยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ไม่เคยพ่นสีไร้สีใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ นะครับเม็ดอาร์คใดๆอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์เลเวลเดิมยังอยู่ตำแหน่งเดิมหมดนะครับน็อต คานกลางไม่เคยขยับเลยนะครับ นะสติกเกอร์เดิมอยู่เลเวลเดิมอยู่ครบหมดนะครับคันการันตีว่าเราไม่เคยทำสีในในห้องเครื่องมานะครับแต่ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ ไล่เข้ามาถึงซุ้มโช้คต่างๆนะครับล้อฝากระโปรงหน้านะ นี่ครับซุ้มโช้คเบ้าโช้คต่างๆยังอยู่ในสภาพที่เดิมไม่เคยเกิดแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ก็ยังใช้งานได้แผ่นเพจคู่ตัวก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ standard อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ฝนตกแล้วเนี่ย นี่สติกเกอร์ engine เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ครับตาโลโก้โตโยต้านะครับการันตีว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงหรืออุปกรณ์ใดๆออกจากรถคันนี้เลยนะครับ มารับชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับนะคันนี้เนี่ยเราการันตีว่าไม่เคยติดแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่ะยังไม่ให้ดูดู body ก่อน เดิมๆแบบเนี้ย โอ้โหเป็นไงเหรียญบาทอยู่ครบซองเดิมหมดนะครับตะเข็บเดิมนะครับรางน้ำเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบแล้วก็มีคราบกันสนิมเดิมแบบเนี้ยจากโรงงานยังอยู่เลย น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับฝาท้ายแท้การันตีว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนอุปกรณ์ออกจากรถเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะมันสีแบบนี้ทำไม่ได้นะไม่ใช่พ่น สุ่มสี่สุ่มห้าพ่นไม่ได้นะ นี่ครับรางน้ำเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับตะเข็บเดิมเหรียญบาทอยู่ครบหมดนะครับซอก ตะเข็บด้านในยังเดิมหมดนะครับด้านในแม็กไลท์ยังอยู่ครบหมดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแต่คันนี้มีถาดรองมาด้วยนะเดี๋ยวถือกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านล่างว่าเราการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สดูผมด้านล่างดิสะอาดมากเลยดูดิ สะอาดมากนะ ไม้ยังอยู่ครบหมดนะครับ อึ๊บอ่ะ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ ไม่เคยติดแก๊สเห็นไหมด้านในเดิมๆสีเดิมๆสีไม่เคยพ่นใดๆทั้งสิ้นเลยนะเดิมๆหมดนะครับ ซุ้มหลุมยางอะไหล่ไม่เคยพ่นสีใดๆทั้งสิ้นไม่มีการอุดรูแก๊สมาการันตีให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมา รับชมการขับจริงกันครับ มาทดลองขับจริงกันครับสำหรับเจ้า Corolla Altis คันนี้นะ เป็นรถที่ตอบโจทย์หลายๆอย่างเลย ขับขี่ดีส่วนตัวใช้อยู่ด้วยรุ่นนี้นะครับ มันคุ้มค่ามากนะ มาเป็นรถดับฝันรถป้ายแดงนะอย่างที่พี่จอนเก้าสิบได้เคย ตั้งกระทู้ไว้นะครับนะ มันตอบโจทย์รถป้ายแดงไอ้มัน ดับฝันรถป้ายแดงยังไงนะ คือรถมันไม่ต้องซ่อมเยอะนะถ้าคุณเก็บงานดีเนี่ย นะเก็บงานดีได้รถที่สารตั้งต้นดีเนี่ย มันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่ไปทำให้มันตามใจที่คุณตั้งฝันตั้งต้องการแค่นั้นเองนะครับส่วนคันนี้เนี่ยขับขี่ดีช่วงล่างดีเลี้ยวเร็วไม่มีดังอะไรทั้งสิ้น แล้วแอร์เย็นมากนะอย่างที่เรารีวิวไปเนี่ยปุ่มเปิมใช้งานได้ครบหมด เรือนไมล์ใช้งานได้ครบหมดรถขับดีภายในสวยสีเสือสวย body สวยหมด นะครับแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองอุ้ยบอกราคาไปละ เดี๋ยวไปชมท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไงกันบ้างครับ ได้รับชมเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด จี คันนี้ไปแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมด ไม่มีไฟโชว์หน้าปัดนะครับ ส่วนมากมันจะมีไฟ ไม่ใช่ส่วนมากรถที่มีปัญหาเรื่องระบบ เอ บี เอส เนี่ย มันจะมีไฟ วี เอส ซี ที อาร์ ซี อี อาร์ อี ซี ที โชว์ที่หน้าปัดพร้อมไฟ check engine เนี่ย สามสี่ดวงเนี่ย บางคนไปผิดที่เนี่ยแก้ไขไม่จบไม่สิ้นนะครับ มาโชว์อยู่นั้นไม่หาย แล้วก็การขับขี่ก็จะเพี้ยนเพี้ยนเกียร์เปลี่ยนเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับสำหรับคันนี้สมบูรณ์ขับขี่ได้เลยใช้งานได้เลย เราขายราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ โอนฟรีนะ ทะเบียนกรุงเทพโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับ ฝากบังเอี๊ยดรถบ้านไว้ในครั้งต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ